好命什么呀？有个发现？哎！哎！ สวยมากหนูไม่รู้เลยจริงๆหนูนึกว่าแบบเออเหียเหียนมากขอบคุณเหียมขอบคุณค่ะคุณยค้สวยมากคุณนะโอ้ยทุกคนสวยมากขอบคุณนะก้คะดอเกมาแต่ว่านซอจะลงนอคมากน่าักมากลูกของฉันดื้ไีบ้านคอยุกคเป็ของวัมาเกิดให้หนูด้วยหรอมีช็อกมากทุกคนคุคนอืคนเลค่อยังวลเลยว่าฉันจะไรให้แกเว้ยิช่หรอแต่ฉันไม่รู้เลยว่ามีเคสด้วยซ้ำ อวสูงมากทุกคนสวยถ่ายดีมากค้สวยมากเหมือนเจ้าหญิงเลยคอสตูมให้มากขอบคุณนะพวกแกเอาจะเจอขอให้พวกแกดังๆด้วยพี่จักรเกศนี่กินหน้ากินหน้เป็นโค้งสูงเป็นหนุ่มไรอันเม้นนะคะทุกคนเป็นเคิร์ลบิ๊มบิ๊มขอบคุณนะคะจบเคินแล้วใช่ใช่ถ่ายในไลฟ์เลยทุกคนจะเห็นรูปนี้เลยนะคะใช่ ถ่ายให้หน่อยแกทุกคนน่าไม่ต้องเปิดแฟลชทุกคนน่าทุกเปิดแฟลชแต่ว่าแบบว่าพี่ไม่ต้องเปิดไม่งั้นแฟลชเหมือนจะไอหนี่ปะขอบคุณน้ำลับของขวัญนอคะโอ้โหแซ่บไมากไม่ต้องเปิดมันไม่ต้องเปิดเรื่องหลังการถ่ายรูปแล้วคือทุกทุกคนเห็นหมดเลยเป็นเช่นไม่หรอกรูปไหนไม่ได้ลงก็ทวงกับอันลีไม่แฟนคลับแฉหมดแล้วโอ้ยก็ไม่ต้องลงเลยดิ พอและวเขาโกนนะเว้ยมันน่าจะสวยหรือปล่าสวยมากสวยอ่ะุ้ยทุกคนไม่เห็นหน้าหนูเลยได้สปอยได้นิดนึงพี่ระวังมือเยอะเลยไม่เห็นเหรอุยเห็นคือดีไม่เห็นมันจะเลากันจัดด้กันไหมจัดเรามาเทีทุกคนเกิดจัดด้วยกันทุกคนนี่เลยารักมากทุกคนพ่อจริงนะแบบพ่อมีจิ๋หัดรูปสวยมากเว้ยงานการเราอย่างหน้ารักมากอ่พี่เดซชันน่ารักไหมน่ารักมากแก โอแกคือถามฉันอุ้ยขอโทษขอโทษขอโทษเราคปให้มาถือไร้เไว้เนี่ยแหละขาองอมีคนปาอะไรมาทุกคนหนูมองไม่ทันมันขึ้นไปเป็นเจ็ดหมื่นเละ้หทุกคนปาอะไรมาหนูมองไม่ทันค่ะเดี๋ยวแป๊บนึงหนูอ่านแป๊บนึ่ะเข้ากล้องทางแกเออเข้ามาไหมยังไม่ได้มีแบบช็อตรวมกันอุ้ปะรีบปรีบปะรีบปะรีบปบปะรีบปะรีบนน ทุกคนหนุนน่ารักมากทุกคนฟิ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 นขอบคุณนะขอบฉันดีใจที่ได้ไปเจอพวกแกนอยะทุกคนน่อยมากไม่ได้ไม่ได้๋ยวจะไม่ร้องไห้ค่ะเดี๋ยวมันเลอะค่ะเดี๋ยวมันจะเลอะเมคอัพหนูมันจะเลอะค่ะมันเกิดแล้วเดบิวช์ช่วยแกงไม่ยังคือแกงมันแบบเติบโตอะทำไงเพื่อนมันเยอะขึ้นอะเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวค่อยคิดแต่เรามีชื่อในลายกลุ่มนะแต่มันแบบพูดไม่ได้ยังไม่แอปพปิยังไม่กรปอู้หูมันคือตุ เพื่อนไม่ท่้ามือแล้วอ,อ,อู้โอ้โอโอมีเสือด้วยขอบคุณค่ะ